สวัสดีครับ นี่คือ insight News BLACKPINK ยังไม่เปิดดีลต่อสัญญากับ YG ชาวเน็ตรัวคอมเมนต์จะไหวไหม อนาคตของ BLACKPINK ยังคงไม่ชัดเจนเมื่อ YG ออกมายืนยันว่ายังคุยเรื่องการต่อสัญญาอยู่ ชาวเน็ตรัวคอมเมนต์หนัก แฟนๆ ของ BLACKPINK ยังคงรอกันต่อไปเมื่อล่าสุด วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน YG ประกาศว่าการเจรจาต่อสัญญากับ BLACKPINK ยังคงอยู่ในระหว่างการดำเนินการ และผลของการเจรจาจะแจ้งให้ทราบหลังผ่านการเปิดเผยประเด็นสำคัญสำคัญของฝ่ายบริหารที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจลงทุนกับทาง YG BLACKPINK หมดสัญญากับ YG ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม หลังจากเดบิวต์มา เจ็ด ปี แต่วงอยู่ระหว่างทัวร์คอนเสิร์ต จึงต่อเวลามาเรื่อยๆ แต่จนถึงปัจจุบันที่ทัวร์คอนเสิร์ตจบไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนแล้ว ก็ยังไม่มีความคืบหน้าถึงเรื่องการต่อสัญญา จึงทำให้แฟนๆ ต่างคิดไปต่างๆนานาว่า มีความเป็นไปได้ที่เหล่าสมาชิก BLACKPINK จะไม่ได้ต่อสัญญากับ YG ทุกคน หาก YG ไม่ต่อสัญญากับ BLACKPINK เลย จะทำให้ YG มีศิลปินในค่ายเพียง อักมิว วินเนอร์ เท็กซ์กี จินอู เทรเชอร์ และ BABYMONSTER แต่ YG เองก็ยังมีนักแสดงอยู่ในสังกัดไม่น้อยเช่น คิมฮีแอ ซอจองยอน ซนนาอึน ยูซึงโฮ ยูอินนา อีซองคยอน เป็นต้น แฟนๆ ที่ทราบข่าวอัปเดตของ YG ต่างแสดงความเห็นกันมากมาย โดยส่วนใหญ่ไม่เข้าใจวิธีการทำงานของ YG ที่ทำให้การต่อสัญญาล่าช้าไปมาก และทำให้กิจกรรมของ BLACKPINK หยุดชะงักไปหลายเดือน รวมถึงหลายส่วนคิดว่าสมาชิก BLACKPINK อาจจะไม่ต่อสัญญากับ YG จริงๆ ตัวอย่างความเห็นของชาวเน็ตเกาหลี น่าจะไม่มีใครต่อสัญญาแล้ว YG ก็กำลังยื้อสุดกำลังเลยไหม ก็เลยเลื่อนวันออกไปเรื่อยๆแบบนี้ แอบคิดว่า YG น่าจะได้ดูแค่เวลาออกเพลงในนามกลุ่ม แต่ถ้างานโซโล่คงแยกค่ายกันหมดแล้ว สงสัยจะเลื่อนออกไปเรื่อยๆจนกว่า BABYMONSTER จะเดบิวต์ YG ทำงานแปลกๆนะ ไม่ใช่ว่าลิซ่าไม่ต่อสัญญาไปแล้วหรอ แค่นี้ก็ยืนยันได้แล้วว่า ผลจะออกมาเป็นยังไง ก็อย่างที่หลายคนคิดนั่นแหละ ถ้าดูแลไม่ไหวก็ปล่อยสาวๆไปเถอะ ยังคุยกันไม่จบอีกหรอ จะจบแล้วไหม ไม่อยากให้หุ้นตกสินะ เลยรอจนกว่า BABYMONSTER จะเดบิวต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ